ปลาบ่อนบักอย่างไงเลยครับผม นิกตีนแหไว้ก่อน ฟองอยู่กลางแหเลย บ่ธรรมดาที่ไหน จะจะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ สวัสดีครับผม มื่อนี้พามาจอบบ่อนว่านแหครับผมแฮ วันนี้เปิดไม้ใหม่นะฮะ แต่ของเก่าสุกปีเนี่ยแหละครับผม กำลังมาเปิดไม้ มาลองเบิ่งครับ ว่าจะหมานหรือไม่หมานนะฮะอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอะนากะดะนำครับผม
เดี๋ยวมันต้องเช็ด
ไปลุยกันเลยนะฮะจดจวดโอ้ เฮ้ ได้
ปิดกระดาษหน่อยเนาะ
บานแล้วครับผมแหหนึ่ง ไผ่จวดบะยางไงเลยครับผม
โอ้ได้เป็นน้ำสะอาดแล้วถูกเลย ได้กระน้ำขี้ข้วยตัวนั้นน้อง
บอนบักยางไงเลยครับผม ลู
เร็วเร็ว
บอนบักยางไงเลย
นี่มัน
พวกลู
ปองยังอยู่เลย อู้ เออ
จวดเต็มบึ๊บนั่นแหละอือ จับแหบ่ท่าน
ใจหน่ามือที่เล็กใจ
<laughs> วิชาจับแล้วว่างแหขึ้น เหยียบเหยียบเหยียบเลย
ปลาไปทางไหน
ปลาหางน้ำบ่มีไปทางไหนไหมมันคือจังบอลแล้วมันลงรางเลยอะ
โอ้
โอ้
ทิ้งเหลงเสือว่ะ
บอลติดกันสองเลยธรรมดาที่ไหนนี่ โอ้ บอลแต่ละโตนี่ไหม
ใกล้ๆเดี๋ยวปลามันอยู่แค่นี้
สบายใจเลย
มันไง
หางน้ำปาน
ถูกแล้วมันมันดี
เรือดำน้ำเลย
มันคล้ายๆดินหางว่าทางพีแหละปลามันพุ่งไปหามึงเหแจ๋ว
อู้บ่อนมีแต่ไก่ๆเลยว่ะ โอ้เยอะเย้ยเท <laughs> แบบนี้ไม่รอด โอ้ธรรมดาที่ไหน มีแต่สวยๆงามๆเลย มาลุ้นเบิ่งแหแรกครับผมฮะ ที่ว่าบอลอูใหญ่อูใหญ่จะทันมันไหม ตอนนี้กำลังควานหาอยู่ <laughs> ฮึบโอ้ย มุดน้ำเก่งคือกันตัวนี้ โอ้ธรรมดาที่ไหน ปลาไรบนไม่เห็นเลย บนจะบอกยางใหญ่ พอทุ่มเองมัน
ได้แต่ปิ้งเกาะ
ไม่เห็นนะ ปลาไรบนจะมาอย่างใหญ่ บนมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ทำไมวานไม่ถูกมัน ปลาสัตว์ประหลาดบ่ ปลาโพ <laughs> ทั้งโพทั้งสรำเลยอ่ะ <laughs> โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่ ทางพุ่นถึกแล้ว ปืด โอ้โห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 มีลุ้นมีลุ้น
หัวเต็มแหงก็ยังไม่ขึ้นคือ
ทางนี้ถึกยัง
ยังเลย
ยังเอ๊ะมีลุ้นเหมือนกันเดี๋ยวมันก็ทุก เอ๊ะ ยืนใกล้ๆยืนหวานใกล้ๆเหมือนกันด้วย อ่ะ สองแหประชันกันนะฮะ ใครจะได้โกนใครจะได้ตัวใหญ่
เฮนี่บลิคลางขนาดเฮ
โอ้ย นักเสือเว้ย
นักเสือ ถอดกางเกงออก โอ้ บนนักจากไหนบอกสองสั้นเว้ย วู้กูละเหนื่อยใจ <laughs> ถึงยัง ได้ยัง ฮะ ถึงเราเดียว อียา ใจเย็นๆมันอยู่ในนั้นแหละ
เห็นไหม
เลย
<laughs> ถึงทีเดียวหาบ่เห็น โอ้ มารุมกันแล้วยังไม่เห็นอีก
ต้องใส่ออกแล้ว
โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน
โอ้
ห้อยได้รึง
รัด
ห้อยได้รึง
ดินมันแข็งหัวลานนำ
ไอ้นั่นก็หายมิด
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ทำเหตุ
มันจะเป็นของเรายังไงก็เป็นของเรา
สู้อยู่บ่ห้องน่ะสั่ง
โอ้
ทั้งพุ่นแห่งบ่สู้เลย
จะเจ๊อยู่ทุกคน
ยืนบ่อนต่อหน้าเนาะวานต่อหน้ายังบ่สู้เลยทาง
ยกขึ้นมา
โอ้สัตว์ถูกแล้วยังไปได้มันอีก อารมณ์เสีย
ไม่ใช่ของเรา
โอ้มันไม่ใช่ของเราขี้ตม โอ้ยกจนหัวสักเลยโอ้ธรรมดาที่ไหน โอ้อาจจะจะ
มันยังบ่เมื่อย
สามเหจังจัง มิดจับเลยครับผมผมมีใครได้ ได้แต่ซูน ซูนตัวใหญ่อยู่ครับผมแต่บ่ถึก บ่ได้มัน โอ
เราจะได้ของขาด้นะ
ธรรมดาที่ไหนนี่ ปลาจบปริญญาอีกแล้ว
เออเกือบบ่แตก
เออนั่นแหละปลามันมาทางนี้แหละ
แค่ต้นบ่
เออ
ฟังมัน
เออก็บ่ได้ว่าหยังนี่ล่ะ ก็ได้เห็นอยู่ได้ล่ะแต่บ่อยากเว้าซื่อนี่
<laughs> มันมันบอลใหญ่ทับมันโลด
เอาก็บ่ได้ว่าหยัง ทับก็ทับไปบ่
โอ้แห่มาโอ้แห่มันแห่ไหมวะนี่ โอ้ไอแห่กับเสื้อมันก็คือกันโพด อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน ไม่สู้เลยนะฮะวันนี้ วันนี้เงียบกริบกันทุกคนเลยนะฮะ <laughs> หวานจนเมื่อยแล้ว โอ้ธรรมดาที่ไหน ได้จะเก็บบรรยากาศให้ดู หรือเปล่าวันนี้มันจะมีสักตัวไหม เออมันจะเป็นของเรายังไงก็เป็นของเราห้าวลูกก้อนเออปลาข้าวกระโดด อะไรทุทุ <laughs> ยังไม่เจอปลาสักตัวเลยอย่าทำให้เสียบรรยากาศนะ <laughs> มีทุทุด้วย โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน เจอแต่ห้อย โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน ไม่เจออะไรเลย
มีอะไรเนี่ยก็
<laughs> โอ้เหมือนกันทั้งหมดเลยวันนี้ โอ้สบายใจนะฮะ <laughs> โอ้ไม่แตกต่างคอยดูใครจะได้ก่อนตัวแรกวันนี้ ใครจะมาก่อนกัน ใครจะมา <laughs> ใครจะมาก่อน <laughs> โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ยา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 อู้อู้อู้แล้ว สูตรแล้วนะฮะได้สูตรแล้ว อี มันสนคาจากคาสนยัง อุซาอูอูอูแล้ว เออมันฮันนี่มันอยู่ในนั้นแหละ ทำขาแล้วสบายใจ เอ๊จะได้เห็นตัวแรกไหม <laughs> เดินข้ามฝั่งไปวานตั้งสามกิโลครึ่ง ไรโอ เชอรี่ไงโอ้ ว่าไม่เน่บางทีมันเป็นปลาก็ได้ เอ้มันมันสีสวยอย่างนี้แหละมันเลยมานปลิงไปหน่อย <laughs> อู้เดือดใจเหลือเกิน <laughs> บ่มีปลาเลยนะฮะวานหอยเชอรี่บอน <laughs> หอยเชอรี่บอนจะบ่ยากไง โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> ธรรมดาที่ไหน ปลาหยังตัวมันบอน ปลาขาวโอ้ โอ้ พ่อนาปลาแล้วโอ้ อาทางพุ่นได้ปลายัง โอ้ทางพุ่นได้ปลากด โอ้กระจกเท <laughs> เบิ่งชาวบ้านเขาเลยคนเข้ามากรยังบ่ได้เลย <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน พอหนาปลาแล้วครับผมแฮะเฮ้เฮ้ เฮ้ปลาข้าวเฮ้
นี่ตัวมันบ่อน
เหนื่อยใจเหลือเกินตัวมันบอน ฮะ อู้ธรรมดาที่ไหน
เห็นเด้อเด้อปลาขาวอ่ะ
<laughs> เห็นและเด้อปลาขาวอวดเขาเลย <laughs> คนอื่นเขาไม่เห็น
อืม
อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> ปลาบู โอ้ เจอหน้ากันแล้วฮะปลาคนละตัวปลาบูปล่อยคืนอู้ปากกาตัวน้อยพูด
มีปลาขาวตัวเดียวนี่แหละ
<laughs> โอ้ทางพี่กับปลาขาวตัวเดียว ปลาขาวบนทางพูดกับปลาบูบนเออเอาเข้าไปสบายใจนะฮะ <laughs> ได้ยินเสียงอาตูนเอ้ยแล้ว <laughs> พอได้ปลาลดใหญ่ <laughs> ปลาลดใหญ่แต่ไม่มีอะไรใส่วานจอดรถนะฮะ
นี่ละตัวมันกัดหัว
พุกได้ปลายัง ปลานางโอ้ นี่ต้องเจอเซียนจอดรอดแล้วนะฮะ <laughs> จอดรอดเริ่มได้ปลาแล้วโอ้สงสัยปลามันนอนคางวะบ่บ่อนจักเทีย โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
พ่อเบิ่งจับ
<laughs>
อย่างคน
หัวรถถังปลาบู
แหขาด
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน ตัวใหญ่วะปลาบู สับโปรตีน โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน คะแนนสะสมนะฮะปลาบู โอ้ธรรมดาที่ไหนวันนี้สะสมอย่างเดียวเลย
มีว่ะ เนาะ เทียคือบ่มีหรือว่ามันเล่นจนมันมวนมันไปบ่เป็น อันนี้มันเข้ามาเล่นห้าง
ไรนะ ฮะ ทำอะไรตรงนั้น เดินเล่นเฉยๆ กระจอกเท นายจะได้เจอหน้าปลาบ้างไหมนี่ ฮะเจอหน้าปลายัง
เจอแล้วปลาขาวเมื่อกี้นี่
โอ้เจอปลาขาวหนึ่งตัวแล้ว
ได้แล้ว
โอ้แปลว่าได้กันทุกคนแล้วนะฮะ
นี่
หนูปลาขาว ปลากดน้อยปลาบู แล้วก็ปลาหลุด โอ้ ได้กันทุกคนแล้ว ยังไม่มีใครได้ปลาใหญ่
คุย คุย
ฮะ
คุย
โอ้คุยมา ปล่อยมันไป
ไม่รู้แล้วนั่นตรงที่แกวานที่แรก
<laughs> ได้ไหมถูกไหมนี่ ถูกไหม ถูกน้ำอ่ะถามอ่ะ <laughs> ไม่ได้ถูกปลาแล้วถามถูกน้ำไหม <laughs> วานวานครอบต้นน้ำอย่างดีเลยอ่ะธรรมดาที่ไหน ครับผมเฮ้ พอหมานอยู่ครับได้พูละโต <laughs> ได้ปลาขาว พูละโตปลาบูตัวหนึ่ง แล้วคนหนึ่งก็ได้ปลาลุด <laughs> แล้วก็ปลากดหน่อยครับผมอู้เหนื่อยใจเหลือเกินวันนี้ พอได้บรรยากาศอยู่ครับผมวันนี้
หาปลาบ่พอ
<laughs> มานบ่มานแต่ก็ได้บรรยากาศมาให้เบิ่งอยู่ครับผมอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอนากระดะนำครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะบายบายแฮ่ วันหน้า